สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ตำรวจคุมตัวทำแผนนักเลงตะเกียบแทงคอชาวบ้านนะครับอ้างรำคาญคุยกันเสียงดังนะครับ กรณีคืนวันที่ 11 ตุลาคม 58 ที่ผ่านมานะเวลา 05:30 น.นะครับ มี ผู้โพสต์คลิปวิดีโอชายวัยรุ่นใช้ตะเกียบแทงคอลูกค้าที่นั่งอยู่ติดกันจำนวน 3 คนนะครับ ได้รับบาดเจ็บก่อนจะหลบหนีไปซึ่งภายหลังได้มีนายสมศักดิ์ สงวนนามสกุลนะครับอายุ 35 ปี กับเพื่อนที่ปรากฏในภาพที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับมา เดินทางมาแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจสน.คลองตันนะครับ ต่อมาวันที่ 16 ตุลาคม 58 นะครับเจ้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกุม นายคณาวุฒิ ทัดศรีนะครับอายุ 28 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับ ศาลแขวงพระนครใต้ที่ 367/2558 นะครับลงวันที่ 14 ตุลาคม 58 ได้ที่บ้านเลขที่ 189 หมู่ 8 ตำบลคำไหล อำเภอศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ต่อมาเมื่อเวลา 15.00 น.นะครับพันตำรวจเอกชัยพลเอกกุพลนะครับ เอกกุลนะครับผู้กำกับการสน.คลองตันพันตำรวจโทธนาวุฒิเปียผ่องนะครับรองผู้กำกับการ สืบสวนควบคุมตัวนายคณาวุฒินะครับ มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านบะหมี่ปากซอยปรีดีพนมยงค์ 31 ถนนสุขุมวิท 71 แขวงคลองตันนะครับเขตวัฒนาเหนือ โดย ภายหลังทำแผน นายคทาวุฒิสารภาพว่าได้ดื่มสุรากับเพื่อนมาแล้วมาแวะกินข้าวที่ร้านบะหมี่ดังกล่าว ระหว่างกินอยู่ได้ยินเสียงโต๊ะข้างๆคุยกันเสียงดัง จนเกิดความรำคาญคว้าตะเกียบแทงคอที่นั่งอยู่ด้านหลังครับติดกันก่อนจะไล่แทงทีละคน จากนั้นได้ไปชกต่อยกันที่หน้าร้านแล้วแยกย้ายหนีไปนะครับ ทั้งนี้จากการตรวจสอบประวัตินายคทาวุฒิพบว่าเคยต้องโทษคดียาเสพติด เมื่อ ปี 2557 นะครับและเคยต้องโทษในคดีลักทรัพย์เหรียญในตู้โทรศัพท์ ที่สภ.สว่างวีระวงศ์นะครับจังหวัดอุบลราชธานี เบื้องต้นเจ้าที่ได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตราย แก่ร่างกายและจิตใจของผู้อื่นนะครับก่อนควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ